นิทานธรรมะ จากหลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท ตอน เสียงฆ้องสามระลอก สติรู้ทันความโกรธ ณ วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท ในช่วงเข้าพรรษา มีพระหนุ่มรูปหนึ่ง ชื่อมหาปิ่น ได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อกวย ให้เป็นคนขึ้นไปตีระฆังเพื่อปลุกพระและสามเณรออกไปบิณฑบาตทุกเช้า แต่มหาปิ่นกลับตีระฆังเพื่อปลุกพระและสามเณรสาย3 วันติด พระลูกวัดเริ่มตำหนิมหาปิ่น เมื่อมหาปิ่นได้ยินก็ไม่พอใจ เลยตีกลองเพลดังสนั่นหวังประชด หลวงพ่อกวยเลยเรียกมหาปิ่นมายืนหน้าโบสถ์ให้ตีระฆัง3 ครั้งต่อหน้าญาติโยม ครั้งแรก ตีด้วยความโกรธ เสียงแตกพร่า ครั้งที่สอง ตีหลังสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เสียงดังกังวานขึ้น และครั้งที่สามหลับตากำหนดลมหายใจก่อนตี เสียงนุ่มทุ้มก้องไกล หลวงพ่อกวยเลยถามเหล่าญาติโยมหน้าโบสถ์ว่า ครั้งไหนเพราะสุด ทุกคนตอบเหมือนกันว่า ครั้งที่สามท่านเลยสรุปให้ฟัง ว่า ระฆังอาศัยค้อน คนอาศัยสติ เนื้อเดียวกัน แต่เสียงต่างด้วยใจที่ตี